เข้าสู่บทเรียนที่ หกจุดสาม นะคะ ที่มาของแหล่งทุนในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สำหรับแหล่งทุนนะคะที่เราใช้ในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะมีทั้งภายในและภายนอกประเทศ เพื่อที่จะนำเงินนั้นนะคะมาลงทุนกิจการ ในที่นี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงสถาบันการเงินที่อยู่ภายในประเทศนะคะ ซึ่งเป็นผู้ระดมเงินทุนนะคะจากทางอ้อม และการกระจายทางอ้อมให้กับเราที่เราต้องการกู้นะคะ เพื่อที่จะประกอบธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์กันค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะคะ การกู้ยืมผ่านธนาคารพาณิชย์ค่ะ การกู้ยืมผ่านธนาคารพาณิชย์นะคะ เป็นแหล่งเงินที่สำคัญที่สุดที่ให้แก่ลูกค้าทั่วไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะนักอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะพัฒนาโครงการครั้งแรกๆ หรือว่าครั้งใหม่นะคะ ซึ่งการกู้ยืมผ่านธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็มีให้บริการทุกภาคส่วนของประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจังหวัดใดก็สามารถที่จะหาการกู้ยืมผ่านธนาคารพาณิชย์ได้นะคะ โดยต้องมีหลักประกันการกู้ยืมจากทุนของธนาคารพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนระยะยาวหรือว่าทุนหมุนเวียนนะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นสามแบบนะคะ ก็คือการให้กู้แบบเงินเกินบัญชีค่ะ ลูกค้าที่ทำการกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์นะคะ จะต้องมีบัญชีกระแสรายวันอยู่กับธนาคารนั้นๆ และธนาคารก็จะยอมให้ผู้ฝากสั่งจ่ายเช็คธนาคารนั้นออกมาได้ค่ะ การกู้ยืมผ่านธนาคารพาณิชย์อีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือการให้ยืมเงินก้อนตามแต่จะตกลงกันค่ะ หลังจากที่ฝ่ายสินเชื่อนะคะของธนาคารได้มีการตรวจสอบประวัติของผู้กู้อย่างละเอียดแล้ว ก็จะมีการทำสัญญาโดยกำหนดวัน กำหนดวงเงินกู้ กำหนดอัตราดอกเบี้ย กำหนดการชำระเงินคืน กำหนดหลักประกันให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการตรวจประวัติทางการเงินอย่างรอบคอบนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเบิกเงินเกินบัญชีออกไปนะคะ เนื่องจากวงเงินกู้เป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูง ทางธนาคารจึงต้องรับความเสี่ยงมากกว่าในรูปแบบอื่นๆค่ะ การกู้ยืมผ่านธนาคารพาณิชย์อีกข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการให้กู้ยืมโดยมีตั๋วเงินเป็นหลักฐานในการเป็นหนี้ค่ะ โดยธนาคารนะคะจะคิดสัดส่วนลดตามอัตราที่กำหนดตามระยะเวลาที่ธนาคารถือตั๋วหักเงินนะคะ จำนวนเงินตามตั๋วแล้วจะจ่ายให้ผู้ยืมตามยอดคงเหลือนั่นเองค่ะ สำหรับหลักการวิเคราะห์สินเชื่อนะคะ ก็จะใช้วิธีการ ห้า ซี นั่นเองค่ะ เป็นการวิเคราะห์สินเชื่อที่เป็นส่วนหนึ่งของวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะ ในที่นี้จะใช้ ห้า ซี ได้แก่ Character นะคะ ก็คือผู้กู้นั่นเองค่ะ ลักษณะของผู้กู้นะคะ จะต้องมีความซื่อสัตย์น่าเชื่อถือ มีความตั้งใจจริง และมีฐานะทางด้านการเงินดีพอนะคะ สำหรับ C ที่สองนะคะก็คือ Capital นั่นเองนะคะ ก็คือเงินลงทุนค่ะ เงินลงทุนของตนเองนะคะ ก็จะมีในลักษณะของการร่วมลงทุนกับโครงการในสัดส่วนที่สูงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็เราต้องการที่จะกู้เงินนะคะ ของธนาคารมาร่วมลงทุนอีก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย บาท สัดส่วนในการกู้ยืมก็คือ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะของการกู้เงินนะคะ มาประกอบธุรกิจในโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเงินลงทุนไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเรานะคะก็จะมีการแสดงให้ธนาคารสามารถรับรู้ได้นะคะว่าเรามีเงินลงทุนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ C ที่สามนะคะก็คือ capacity นะคะ ความสามารถในการชำระหนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะมีการแสดงให้เห็นนะคะ เป็นลักษณะของแผนโครงการนะคะว่ามีการคำนวณว่าเราจะมีกำไรเท่าไหร่ และอัตราผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนค่อนข้างสูงนะคะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าโครงการของเรานะคะ มีการวิเคราะห์จุดคุ้มทุน เพื่อให้เห็นความสามารถในการชำระหนี้ได้อย่างเหมาะสม การวิเคราะห์งบประมาณเงินสดนะคะ หรือว่า cash flow analysis จึงต้องดำเนินการอย่างรัดกุมนั่นเองค่ะ C ที่สี่นะคะก็คือ collateral นะคะ หลักประกันการให้กู้ยืมนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะของทรัพย์สินที่มีนะคะ เป็นโครงการ เป็นที่ดินนะคะ เป็นทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันนั่นเองค่ะ ที่นำมาช่วยในเรื่องของการค้ำประกันนอกเหนือจาก statement ที่เรามีค่ะ ส่วน C สุดท้ายนะคะก็คือ coordination นะคะ เป็นปัจจัยภายนอก ในส่วนของข้อนี้โดยมากนะคะ ก็จะไม่ใช่ผลกระทบที่เป็นสำหรับเราโดยตรงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าปัญหาภายในประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารพาณิชย์ที่เราไปกู้ยืมนะคะ ที่เป็นสถาบันทางการเงินของรัฐบาล ช่วงนี้รัฐบาลอาจจะมีนโยบายที่ไม่ได้สนับสนุนโครงการในประเภทนี้นะคะ เราก็อาจจะมีการติดขัดในเรื่องของการลงทุนเป็นต้นค่ะ สรุปแล้วนะคะ หนี้นะคะ เป็นการจัดการระดมทุนแบบหนึ่งเพื่อนำเงินมาใช้ในธุรกิจ โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของเงินกู้ยืมจากธนาคาร การออกหุ้นกู้ รวมไปจนถึงหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับเงินทุนหมุนเวียน เช่น ถึงแม้ว่าเจ้าของกิจการจะไม่มีเงินสดนะคะ หรือว่ามีเงินจำกัด แต่ว่าก็สามารถที่จะกู้มาเพื่อเพิ่มไปใช้ในการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ หากธุรกิจนะคะดำเนินราบรื่นไปด้วยดีนะคะ การกู้หนี้ลงมาลงทุนต่อก็จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนจากส่วนทุนได้ เมื่อเทียบกับการที่เราไม่กู้เลยค่ะ